คร่าวสี่บทของท่านพญาพรหมโวหารนะครับ มาถึงบทที่ 2 ตอนที่ 8 แล้วนะครับ กำนี้เฮาลองมาอ่านเป๋นภาษาล้านนาดูนะครับ ว่ามันจะเป๋นอย่างใดนะครับ ลองเอาไปเปรียบเทียบกับภาษาปริวรรตแบบสองนะครับ ตี้มาตี้ไปมันเป๋นอย่างไรนะครับ ลองดูนะครับ เต็มเขาจักขาย สืบไปเหนือใต้ ก็ต๋ามดวงไทยอย่าค้าน น้องอย่าเสียใจ๋ หม่นม่อมเหี่ยวมาน สุดแล้วแต่ผู้นายเงิน จักผัดผ่อนไว้ บ่ใจ้นานเหิง เต็มทีเมิน ตางเดินต้องเต้า เกิ่งเดือนป๋าย บ่ดายเน่อเจ้า หล่อนสมกำเฮา ฮ่ำปิ๊ด กันยังบ่สมอารมณ์ใฝ่คิด จักเกินกว่าอั้นสักวัน จักไปเฮ่งหัด สาหัสสากั๋น ถามทวงมัน ถ้านี้หื้อได้ ยังอยู่หลาย ญาติยายเหนือใต้ ต๋ามลายมือใส่ไว้ ไปถามบ้านเหนือ บ่ได้มาใจ๊ เข้าบ้านใต้คงมี ไปปั้นตั๋วน้อง อย่าได้หมองสี ของปี้มีเหมือนของแห่งเจ้า ทกสิสัง จานายน้องเน่า ของหยิบมือเดียวจ้างเต๊อะ ปี้ได้เสียมา ท่านก๋องเถิกเต๊อะ จ๋นเปิ้นเล่าต้านลือเมือง เต๋มสามเต้านี้ กึ๊ดแตนบ่เปือง เจ้าแสงแปงเมือง อย่าเหยื่องปี้ต้าน เต๋มตั๋วไปไก๋ ใจ๋ใจ๋อยู่บ้าน ปี้บ่ไปนานเนิ่นจ๊า เกิ่งเดือนเดียว จักเหลียววาดว่า หื้อน้องถ้าหล่อเหล่ง ปี้ฟู่น้องบ่อายขามเข่ง จาดคนนักเลง คนหูปอหิน